ลุงทำหนูตกใจเลย นี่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  ตามหายันทิชชู่เปียกใช่
ลุง ไอ้ลุงขอช่องลุงหน่อย ขอช่อง วิ่งโชว์ลุงเออวิ่งโชว์ลุงเลย ชนแม่ ตุ้ม
อยู่ๆก็คือเหมือนลุงข้างบ้านเฉย ใช่ไหมเด้งนี่ก็ไม่ธรรมดานะลูก ใส่ใจเพื่อนข้างบ้านเหมือนกันนะลูก
ยงยงดีไหมอ่ะ ทุกคน หนูยงดีไหม อ่ะยังยังยังคันหยังอ่ะคัน คันคันเหม่ง คันเหม่งค่ะ ยงดีไหมเนี่ยไม่ยงดีกว่าฮ่าฮ่า แม่ เมื่อกี้ยุงเป็นไงไม่รู้เนี่ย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 ยุงวิ่งอย่างนี้เลย เนี่ยก็ก็วิ่งอย่างนี้อ่ะ โอ้ยแม่ไม่สนใจเลย เอาหัวไปใช้ทำไมเนี่ย หัวเหม่งหมดแล้วอ่ะผมก็ไม่ขึ้นดิลูก
หาเนี่ย เหล่ด้วย
หัวแม่หนูเหงาอ่ะ ว่าหนูจะเล่นนะแม่
แม่กินอยู่
เล่นกันก่อนเช กินเมื่อไหร่ก็ได้มา
เอาละจ้า ถ้าลงน้ำก็จบจ้า
แม่ขายังไม่หายคันเลยอ่ะ ล้างก่อนล้างก่อนเริ่มไล่แม่อ้ายแม่คัน ว้ายแม่ไปไหนแม่จะไปไหน
กินข้าวยังกว่ากัน
หนูสู้แม่ไม่ได้หรอกค่ะ
อ๋อ งอแงให้แม่พาไปอู้เอ็นดูโอใช่เป็นไปได้นะคะ
แม่หนูปวดเออ อืมปีหลังแม่นวดหลังแม่ดีกว่า ฮันนี่ ไอ้ไม่อยู่นิ่งๆเช อยู่เฉยๆ
ไม่มาถ่ายใกล้ อืมเขิน
แม่อยู่นิ่งๆหนูจะนวดหลังให้แม่
คึก แม่ตีโป่งแล้ว
อยู่เฉยๆดี
พี่ชูกินปากกันเยอะ
อ่า อ่า แม่ชนะ แม่ชนะอ่ะ อ่า
กวนแม่มากเลย
อ้าวแดง
หายไปแล้ว เจรจาใต้น้ำกันอยู่
คุณหน้าหงายท้องอ่ะ
เด้งสงสัยว่าแม่ไม่ไป คุณใช้ยาสีฟันอะไรคะ สูตรเกลือค่ะ บีบเต็มแปรงไหมคะ หรือว่าแค่เม็ดถั่วเขียว
ลงไว้
เอ้ย จะหกโมงแล้วนี่หว่า อ่ะ โต๊ด
ลงไว้นี่
ลงเลย แย่งกันลงไลฟ์อีก พูด เจอหน้าก็คือ
ผมไปแล้วนะทุกคน ผมลงไลฟ์แล้วนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เย็นนะครับทุกคน เจอกันนะครับ
เจอหน้าที่โป้ง
ไปแล้วทุกคน ไปแล้วครับ
แกล้งแกล้งแม่ดิ
สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ ฝันดีครับทุกคน
ปีนปีน